สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับแฟนคลับสามารถรับชมทนายวีรยุทธนะครับย้อนหลังได้นะครับในช่อง YouTube นะครับฝากกันด้วยนะครับ วันนี้ทนายก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฟ้องชู้ตามกฎหมายใหม่จะมีหลักเกณฑ์หรือน่าจะมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานครับวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็ได้มีการตัดสินคดีสำคัญของ เรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม วรรคสอง วรรคสามเนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญในเรื่องความเสมอภาคนะครับ โดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับว่า กฎหมายเรื่องฟ้องชู้นะครับที่ให้สิทธิ์สามี หรือภรรยาในการฟ้องชู้ไม่เท่ากันเนี่ยขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ถามว่าไม่เท่ากันอย่างไรนะครับประการแรกครับ ชายกฎหมายเก่าเนี่ย กำหนดให้สิทธิ์ชายที่เป็นสามีเนี่ยฟ้องชายชู้ได้โดยที่ชายชู้เนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงตนโดยเปิดเผยก็สามารถที่จะถูกฟ้องว่าเป็นชู้เรียกค่าเสียหายได้นะครับ ต่างจากภรรยาครับภรรยาจะฟ้องหญิงชู้เนี่ยนะครับหญิงชู้นั้นนอกจากหนึ่งต้องเป็นชู้แล้วสองหญิงชู้นั้นยังต้องแสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนนั้นมีความสัมพันธ์กับสามีผู้อื่นในทำนองชู้สาวด้วยนะฮะฉะนั้นสิทธิ์ของหญิงชู้เนี่ยมีมากกว่าชายชู้ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีคำวินิจฉัยนะครับว่ากฎหมายนี้ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะครับโดยให้มีผลใช้บังคับสามร้อยหกสิบวันนะฮะเป็นการยกเลิกกฎหมายนะฮะอีกอ่าปีหน้านะครับคำถามก็คือว่าเมื่อกฎหมายเก่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยวรรคสองวรรคสามเนี่ยถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ยกฎหมายใหม่ที่น่าจะเป็นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งก็มีข่าวแล้วนะครับว่ามี กฎหมายว่าด้วยการสมรสเท่าเทียมเนี่ยกำหนดนะฮะยื่นเข้ามาแล้วผ่านวุฒิสภาแล้วนะฮะเหลือเพียง นำเข้าสู่คอรอมอคณะรัฐมนตรีเพื่ออะไรครับเข้าไปสู่นะครับ การประกาศราชกิจจาทูลเกล้าแล้วก็ประกาศราชกิจจานุเบกษาตามรัฐธรรมนูญนะครับโดยเนื้อหาสาระสำคัญของมันเนี่ยนะฮะในเรื่องของการฟ้องชู้ตามกฎหมายใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างผมก็จะอธิบายแบบสั้นๆนะฮะที่คาดว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะโดยที่มันไม่มีการแก้ไขนะครับ ในกฎหมายใหม่เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นบัญญัติไว้ในมาตราเดิมก็คือมาตราหนึ่งห้าสองสามเรื่องของการฟ้องชู้นะฮะ ซึ่งกำหนดอย่างนี้ครับว่าตามที่ขึ้นหน้าจอนะฮะเมื่อศาลพิพากษาให้หย่ากันเพราะเหตุตามมาตรา หนึ่งพันห ห้าร้อยสิบหก วงเล็บหนึ่ง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง และจากผู้ซึ่งได้รับการอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องหรือผู้ซึ่งเป็นเหตุแห่งการหย่านั้น คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งไปทำนองประพฤติชู้ก็ได้ และคู่สมรส ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกค่าทดแทนจากบุคคลอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งของตนในทำนองประพฤติชู้ก็ได้นะครับ แล้ววรรคสามบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยินยอมรู้รู้เห็นเป็นใจให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำการตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกวงเล็บหนึ่งก็คือยอมให้มีชู้เนี่ยหรือให้ผู้อื่นกระทำการตามวรรคสองนะครับคู่สมรสนั้นจะเรียกค่าเสียหายหรือค่าทดแทนไม่ได้นั่นเอง สาระสำคัญที่มีการแก้ไขก็คืออะไรครับเขาใช้คำว่าคู่สมรสนะฮะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกก็ได้ ซึ่งกฎหมายที่แก้ไขใหม่เนี่ยนะกำหนดหลักเกณฑ์สองประการในการฟ้องชู้ก็คือ หนึ่ง เรียกค่าเสียหายจาก คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสกับเรานะครับคำว่าคู่สมรสในที่นี้เนี่ยนะฮะหมายถึงทุกเพศนะครับหมายถึงชายรักชายหญิงรักหญิงนะครับไม่ว่าจะกระเทยสมรสกับกระเทยทอมสมรสกับกระทอมนะครับต่างเพศข้ามเพศข้ามขั้วใครสมรสกันก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดมามีคนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอาจจะเป็นสมมติว่าทอมสมรสกับกระเทยนะครับแล้วก็มีดี้เข้ามานะครับฟ้องดี้ได้นะครับเพราะเขาบอกว่านะครับ จะเรียกค่าทดแทนจากบุคคลอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อมีความสัมพันธ์กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งของตนของตนก็คือของคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสในทำนองประพฤติชู้นะครับเขาใช้คำว่าในทำนองประพฤติชู้ก็หมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นชู้มันแค่เป็นทำนองประพฤติชู้นี่ก็ผิดแล้วนะครับ ฉะนั้นหลักเกณฑ์อันใหม่เนี่ยนะครับหนึ่ง ต้องเป็นการล่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งไปทำนองประพฤติชู้สอง นะฮะ ต้องเป็นกรณีเปิดเผยทุกกรณีไม่จำกัดเพศละนะฮะไม่จำกัดว่าต้องเป็นสามีภรรยานะครับสามี กระทำการคบชู้เปิดเผยนะครับภรรยากระทำการคบชู้เปิดเผยต้องสืบให้ได้ว่าเปิดเผย ดี้กระทอมกระเทยเกย์อะไรก็แล้วแต่ทุกเพศนะครับต้องเปิดเผยหมดถ้าเกิดถ้าเกิดว่าทำแบบลับๆเนี่ยนะฮะ ถือว่าไม่เปิดเผยเมื่อไม่เปิดเผยเนี่ยอาจจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากชู้ไม่ได้ตามหลักเดิมนะทีนี้เรามาทวนหลักกฎหมายเดิมนะครับในเรื่องของการกระทำโดยเปิดเผยเนี่ยเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยตัดสินไว้ว่าอย่างไรนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ตัดสินเรื่องการกระทำคบชู้โดยเปิดเผยเนี่ยนะในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าหกแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองวินิจฉัยนะครับว่า การที่กระทำโดยเปิดเผยเนี่ยหมายความว่าหญิงนั้นนะครับกฎหมายเก่านะครับใช้คำว่าหญิงโดยเปิดเผยนะฮะถ้าปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าคู่สมรสนั้นได้แสดงตนโดยเปิดเผยให้บุคคลอื่นที่พบเห็นเชื่อว่าตนมีความสัมพันธ์กับคู่สมรสต่อกันในทำนองชู้สาว คู่สมรสนั้น คู่สมรสของผู้นั้นย่อมจะเรียกค่าทดแทนจากคู่สมรสผู้ที่ล่วงเกินนั้นได้แล้วนะครับ ก็หมายความว่าคำว่าเปิดเผยนั้นทำให้บุคคลอื่นพบเห็นหรือเชื่อได้ว่ามีความสัมพันธ์กับ คู่สมรสในทำนองชู้สาวนะครับก็เรียกค่าเสียหายได้แล้วนะครับส่วนการกระทำแบบลับๆเนี่ยนะฮะหมายถึงอะไรนะครับ การกระทำแบบลับๆก็คือเป็นการกระทำที่ตรงข้ามกับเรื่องของการเปิดเผยถูกต้องไหมครับ การกระทำแบบลับๆเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ทนายเนี่ยนะครับจะยกตัวอย่างให้ นะครับสักเรื่องหนึ่งที่แบบ ชัดเจนเลยนะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองห้าแปดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยวินิจฉัยนะครับว่าโจทก์ส่งภาพการมีเพศสัมพันธ์ของจำเลยไปให้ชและสน้องสาวของโจทก์ทางไลน์อันเป็นการเผยแพร่ในสังคมอันเป็นการกระทำของโจทก์เอง หาใช่ คนที่เป็นชู้ซึ่งเป็นจำเลยเนี่ยเป็นคนส่งไม่การกระทำดังกล่าวเนี่ยนะย่อมเป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนที่ย่อมต้องปกปิดแอบลักลอบกระทำในที่ลับแม้ว่าอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิในครอบครัวของโจทก์ผู้เป็นภรรยา แต่โจทก์ย่อมไม่สามารถเรียกค่าเสียหายจากจำเลยได้เพราะจำเลยไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวคำว่าปกปิดแบบลับๆเนี่ยนะฮะก็คือตรงข้ามกับคำว่าเปิดเผยซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาก็ส่งภาพการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างสามีกับหญิงชู้ไปให้น้องสาวเขาดูในไลน์นะฮะตัวจำเลยเนี่ยนะแน่นอนภาพมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคงไม่ส่งให้ใครดูนะครับพอไม่ส่งให้ใครดูเนี่ยศาลก็บอกว่าอ้าวเขาไม่ได้เปิดเผยคุณไปเปิดเผยเขาคุณไปประจานเขานะครับก็ถือว่าคุณฟ้องเรียกค่าเสียหายจากชู้ไม่ได้อันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังแบบเล็กน้อยแล้วกันนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับแฟนคลับที่อาจจะมีการต้องมาดูข้อกฎหมายอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนกฎหมายในรายละเอียดที่อนาคตเนี่ยจะมีการประประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วใช้บังคับเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยทนายก็จะเอามาวิเคราะห์ให้ฟังและยกตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสนใจปรึกษาว่าจ้างทนายวิยุทธ์นะฮะปรึกษาฟรีเบื้องต้นหรือปรึกษาแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกฎหมายเนี่ยนะครับฝากกันสุดท้ายเรื่องฟ้องชู้เนี่ยไม่ได้ยกเลิกไปนะครับเพียงแต่นะฮะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะมีคำวินิจฉัยว่าขัดต่อกฎหมายแล้วตอนนี้กฎหมายเนี่ยนะฮะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในวันที่พูดเนี่ยนะครับ แล้วจะมีการอนาคตก็จะมีการประกาศใช้เรื่องการฟ้องชู้อยู่เหมือนเดิมเพียงแต่นะฮะจะต้องไปเขียนให้มันชัดเจนเท่านั้นเองนะครับและถ้าแฟนคลับนะฮะเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ